เฮ้ย เออ อย่าออกมาเลย ไป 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 ออกไป ไป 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 เออ ฮังเผิ้งใหญ่ เห็นบ่ฮังเผิ้งใหญ่ เห็นบ่น้อ เห็นบ่น้อ ฮังเผิ้งน้อ เออ ฮังเผิ้งใหญ่มาอยู่คือบ้านนี่หั่นนี่ โง่ตัวนั้นบ่ แมงวันขี้ซื่อแล้วบ่นี่เนาะ แมงวัน เบิ่งก่อนนะ นี่แดงๆ แจงๆ อยู่แท้ โอ้ย แมงวันขี้ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหนอนได้นี่ หนอนเจาะแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงจัดการ ฆ่าหนอนก่อน แมงวันขี้ใส่แล้วตัวนี้ ตกหน้าแล้งแล้วหญ้าก็อึดเข้าอึดเข้าแล้วบาดนี้ พี่น้องเคยพ้อบ่ปัญหาแนวนี้ ผู้ใดเลี้ยงงัวหนอนเจาะนี่ พี่น้องเฮ็ดจั่งใด <coughs> ส่วนผมล่ะใส่ยาฆ่าแมลง โรยใส่ แบบผง ยาฆ่าแมลงแบบผงแบบแป้ง เทใส่บ่เกิน 2-3 ชั่วโมงตายหมดละ บางคนก็บอกว่าเอาน้ำมันเบนซินเทใส่โลดว่า สุบเบนซิน น้ำมันเบนซิน สุบใส่สำลีแล้วไปอุดไว้ในบาดแผลมัน ก็สิตายคือกันเขาว่า แต่บ่เคยลอง ผมใส่แต่ยา DDT ยาฆ่าแมลง DDT ได้ผลดีตัวนี้ ใส่คราวเดียวก็ตาย บ่เกิน 2-3 ชั่วโมงก็ตายเลย ใส่นี่มื้อแลงก่อนจะใส่ อิหยังน้อนี่น้ออันนี้น้อมาสอแต่คนนี่ หืออิ่มแล้วบ่ มาสอแต่ผู้คนนี่ ดมมึงคักที่ไหนอีสิลีฮอดมือกู เฮ้ย ไปหากินนมเขาไปให้เขากินนมไปได้เวลากินนมเลยไป กินนมไปได้เวลากินนมเลย ตัวนี้กินนมแล้วนี่ DDT 10 บาท นี่สิให้ใส่บ่ละบาทนี่ โอ้ยอีเหี้ยนี่หามึง โอ้ย ถือบ่คักซ้ำเว้ย ตายอยู่ดอก ตื่นซ้ำบางตัวก็ให้ เคลียร์ให้หยังจังได๋ เบิ่งผลงานเบิ่งดูพี่น้อง หลังจากใส่ยาไปเมื่อวานนี่ เฮ้มันก็สิแวบๆลงแล้วได้บาดนี้ แนวลงละ บ่เกิน 2-3 มื้อดอกเซา ว่านนี่ยังเบ่งไข่อึ้งลืง มื้อนี้เหี่ยวลงละ หนอนก็ตายหมดแล้วคือ บ่เกิน3 ชั่วโมงใส่นี่หนอนตายหมดเลย กินกระดูกญาติกันกินกระดูกเด้อบาดนี้ มักจะได้กระดูกก็ได้ แซ่บบ่กินกระดูก เอ้าญาติกันกินกระดูกเอ้า เบิ่งมื้อนี้ บาดเซาแล้วบ่บาดแผลตัวนี้ ดีแล้วได้พี่น้องเอ้ยดีแล้วหายแล้ว เอิ้ง นี่ เซาแล้วได้อีกสองมื้อมื้อที่สามก็เซาคักแล้ว อากาศก็ครึมๆคือฝนจังสิตกนี่ ดอกมะม่วงมาดกแท้ล่ะนี่เป็นตาสะออนแต่ดอกมะม่วงนี่ ไปไปไปหากินหญ้ามาบัดนี้ไป ไปไปไปกินแต่กระดูกอยู่นี่บ่นี่ไป พูนทางพูนไปหากินหญ้าพูนไป ไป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 พากันไป มาไหม ไป มาแม่มาแม่อี ไปไปไปนี่ไปหากินหญ้าไป พูน ไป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  ไปไปไป ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ รถมาหลายแท้นี่ ทั้งหน้าก็มาทั้งหลังก็มา